เก้า ข้อดีของบริษัทไลออนมอลล์ธนยดาหิรัญชยกร สวัสดีค่ะ ข้อที่หนึ่งเจ้าของบริษัทไลออนมอลล์คุณมนัสไลออนนะคะ มีทุนและสายป่านที่ยาว และท่านยังมีประสบการณ์นะคะ ในการทำสินค้าการตลาดนำเข้าส่งออกนะคะ มามากกว่า สิบห้า ปีค่ะ สอง บริษัทไลออนมอลล์เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เป็นบริษัทสีขาวนะคะ ยื่นจดสคบทั้งแบบการตลาดแบบตรงและการตลาดแบบเครือข่ายด้วยค่ะ ข้อที่สาม มีผู้บริหารมืออาชีพนะคะ คุณธีรวัฒน์งามพาณิชย์หรือ พี เอ็ม ดี วี ของเรานั่นเองนะคะ มีประสบการณ์ในการบริหารมามากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ท่านยังเข้าใจสมาชิกและพร้อมรับฟังเพื่อที่จะพัฒนาบริษัทนะคะ ให้เติบโตไปพร้อมกับ partner ทุกท่านเลยค่ะ ข้อที่สี่ บริษัทไลออนมอลล์มี ห้า บริษัท support ค่ะ หนึ่ง มีแลบวิจัยเป็นของตัวเอง ไลออนนัทแลบค่ะ สอง มีโรงงานผลิตสินค้าอาหารเสริมและเครื่องสำอางเป็นของตัวเอง Maple Skin Care ค่ะ สาม มีโรงพิมพ์นะคะ การทำสื่อมีเดีย เอ็ม พี แอล การทำคอนเทนต์เป็นของตัวเองค่ะ สี่ นะคะ มีโลจิสติกนำเข้าส่งออกสินค้าระหว่างประเทศ ไลออนมาร์คค่ะ และห้านะคะ มีบริษัท เอ็น ยู เอส ขายส่งและขายปลีกเป็นแบบซิงเกิลค่ะ และก็ขายผ่านห้าง Modern Trade ค่ะ อย่างเช่นแบรนด์โมมิจิหรือแบรนด์เดอลองเซ่ค่ะ ห้า สินค้าคุณภาพเกรดพรีเมียมนะคะ กำไรดี พี วี เยอะ ราคาหลักร้อยค่ะ หก แผนการตลาดง่ายไม่ซับซ้อนมีสี่ข้อค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไม่เสี่ยงค่ะ หนึ่ง ถ้าแนะนำจ่ายสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอง balance ทีมจ่ายสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จ่ายวันละ สี่หมื่น บาทค่ะ สาม matching bonus จ่ายสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และ roll up ด้วยนะคะ รักษายอด สองร้อย คะแนนกลับมานำคำนวณรายได้กลับให้คุณทุกข้อค่ะ และ สี่ on sale ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่ว เอ อี ซี ค่ะ เจ็ด จังหวะเวลา timing ค่ะ ไลออนมอลล์เพิ่งเปิดเพียงแค่ หนึ่ง ปีครึ่งค่ะ เป็นช่วงจังหวะ timing ที่กำลังทะยานและเติบโตอย่างขีดสุดเลยค่ะ จึงเป็นจังหวะเวลาที่น่าทำที่สุดณเวลานี้ค่ะ แปด บริษัทไลออนมอลล์เปิดเพียงแค่ สิบ เดือน ตอนนี้ขยายสาขาไปแล้วมากกว่า สี่ ประเทศค่ะ มีประเทศไทย ประเทศลาว กัมพูชา และมาเลเซียค่ะ มีสาขาตั้งนะคะ ในที่ประเทศนั้นๆค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ จ่ายค่าคอมมิชชั่น เป็นค่าคอมมิชชั่นแบบสกุลเงินในประเทศนั้นๆค่ะ วันนี้เราบุกตลาด เอ อี ซี ของจริงค่ะ เก้า มีทีม พี ดี เอ็กซ์ ออนไลน์ที่มีเครื่องมือคอยสนับสนุนและมีระบบทำให้คุณทำงานอย่างมืออาชีพค่ะ ตอนนี้มีผู้ประสบความสำเร็จในระบบ พี ดี เอ็กซ์ ออนไลน์เยอะแยะมากมายค่ะ ตามนี้เลยค่ะ สนใจติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณเลยค่ะ มาสำเร็จด้วยกันสิคะ แล้วเจอกันค่ะ
ไลออนมอลล์ให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จ